แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมยอดทองไทยก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่อุบลครับ
อ๋ออยู่ที่อุบลเลยเหรอไม่ได้อยู่ที่ปอนินพัฒน์
ใช่ครับ ไม่ครับ
แล้วอยู่ที่นู่นมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเราบ้างอะ
ก็พวกพี่ๆอยู่ที่ค่ายครับ
ที่ค่ายที่นู่นช่วยกัน
ใช่ครับ
ค่ายอะไรที่นู่นที่อุบล
อยู่ค่ายตอนเปียมวยไทยครับ
ก็เลยซ้อมอยู่นู่นเลย
ครับผม
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมนะพวก
ก็
มีใครมั่งนักมวยที่นู่น
หนึ่งล้านเล็กแล้วก็พวกพี่ๆที่ค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57 58
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มันต้องมาเจอกับเพชรลุงเนาะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูมาบ้างแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือเหมือนกันนะครับ
แล้ววันนี้ฝีมือต่อฝีมือเจอกันวางเกมวางแผนไงดี
ใช่ครับ ก็ตามสไตล์ไปก่อนครับ
ตามไปเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ใช่ครับ ครับผม ล่าสุดต่อย120ครับ
ต่อยที่ไหน
ต่อยที่นี่แหละครับ
วันนั้นเป็นไง
เรียบร้อยครับ <laughs> แพ้ครับ
ชนะหรือแพ้ แพ้น็อกหรือคะแนน
น็อกครับ
แพ้น็อกเลยวันนั้นเวท120เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
วันนี้ต่อย122นะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดวันนี้
ขาดครับ
มาขาดมาสบายเลย
ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดปะ
ครับผม
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา4-5 โลเนี่ยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
32 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับชาวอุบลซอยเซกันเด้อครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะให้ฝากนะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม